ธัมมาปัสสังนิพพินตติเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่ายนันทิกยาราคะกโยเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิคือความเพลินจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะราคะกยานันทิกโย เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทินันทิราคะกยา จิตตังสุวิมุตตันติวุจจาติเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะจัดได้ว่าจิตหลุดพ้นด้วยดีดังนี้อิทะภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปทัญเยวะสาธุกังโยนิโส มนสิกโรติภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียวดังนี้ว่าอิมัสมิงสติอิทางโหติด้วยอาการอย่างนี้เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสะจุปปาทาอิทังอุปัจจติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอาสาติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยะติทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขารปัจจยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปปัจจยาสลายตนังเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาปัสโส เพราะมีสลานะเป็นปัจจัยจึงมีปัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน อุปาทานะปัจจยาภโว เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ภวะปัจจยาชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจยาชรามรณังโสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะสัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ความชรา ความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลายจึงเกิดขึ้น เอวเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขังขันธัสสะ สมุทโยโหติ เพราะความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ อวิชชายะตเววะอเสสาวิราคะนิโรธา สังขารนิโรโต เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขารนิโรธา วิญญาณนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโท เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปนิโรธา สลายตนะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโท เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโท เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธา ภวะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ ภวะนิโรธา ชาตินิโรโท เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธาชรามรณังโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะนิรุชันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ความชรา ความตาย ความโศก ความร่ำไรลำพันธ์ ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลายจึงดับสิ้น เอวเมตัสสะเกวลัสสะทุกขังขันธัสสะนิโรโธโหติติ เพราะความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้